สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสถิตพงศ์นะครับ อาจารย์ประจำ efin School นะครับ วันนี้อยู่ในหัวข้อทองคำยังลงทุนต่อได้หรือไม่หลังเหตุการณ์ยูเครนจบนะครับ ก็สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็คือคลิปวันพุธที่แล้วนะ ก็คือว่ามีการขายทองคำไปแล้ว ผมก็ขายเหมือนกัน แล้วก็แนะนำว่าถ้าเกิดเหตุการณ์กับรัสเซียยูเครนเนี่ยมันดีขึ้นเนี่ยเราก็ต้องขายนะ เออ เพราะว่าราคาทองคำมันน่าจะลง แล้วมันก็ลงจริงแล้ว แต่ตอนนี้เฮ้ยเราจะซื้อกลับดีไหมควรซื้อคืนดีไหมแล้วก็เออต้องมาตามหน่อยนะครับอ่ะนะครับ ก็ผมเล่าที่ไปที่มาก่อนหลายๆคนก็คงสงสัย ทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าตอนเนี้ยเงินเฟ้อเนี่ยมันคงจะรุนแรงขึ้นนะ เพราะว่าน้ำมันอาหารทุกอย่างเนี่ยมันทยอยปรับตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแหละ ยิ่งไอเหตุการณ์รัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันก็กระตุ้นทำให้เงินเฟ้อรุนแรงขึ้นโดยเฉพาะการ sanction อ่าหรือว่าการคว่ำบาตรเนี่ยแหละ เพราะว่ามันทำให้แต่ก่อนอะโลกเรามันค้าขายข้ามประเทศกันอะแต่อยู่ดีๆวันดีคืนดีเราเราเลิกค้าขายข้ามประเทศกันอะมันก็ต้อง supply ก็ต้องหายไปนึกออกไหมเออแต่ demand ยังเหมือนเดิมอะเพราะฉะนั้นราคาขึ้นไม่แปลกอ่าอย่างนี้ก็เรื่องธรรมชาติเลยแหละ เสร็จแล้วมันก็ราคาก็ต้องแพงเงินเฟ้อก็ต้องมาอ่าพอเงินเฟ้อมาแล้วเออคุณแม่ครับเงินเฟ้อมาแล้วทำไมทำไมทองคำต้องราคาขึ้นด้วยครับแล้วทำไมเราต้องซื้อทองคำด้วยครับถ้าถ้าพี่จะอธิบายง่ายๆก็คือว่าโลกเราเนี่ยก่อนที่จะจะดอลลาร์จะเป็นอิสระเนี่ยจริงๆแล้วเรามีการใช้ทองคำในการค้ำประกันมาก่อนเราเราสังเกตได้ว่าทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยก็สำรองทองคำนะอ่าพี่พี่ให้ดูข้อมูลอันหนึ่งนะครับผมให้ดูข้อมูลอันหนึ่งนะครับอ่าอันนี้เป็นข้อมูลไตรมาสสี่นะครับว่าประเทศไหนเนี่ยสำรองทองคำเท่าไหร่บ้างอย่างเช่นอ่าสหรัฐเนี่ยเห็นไหม แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ตันเยอรมัน สามพันสามร้อยห้าสิบเก้า ตันอิตาลี สองพันสี่ร้อย ตันอ่าฝรั่งเศส สองพันสี่ร้อย ตันรัสเซีย สองพันสามร้อย ตันเนี่ยจีน หนึ่งพันเก้าร้อย อ่าสวิตเซอร์แลนด์ หนึ่งพัน อย่างเงี้ยมั้ยก็ทุกคนสำรองทองคำกี่ตันก่อนคือแต่ก่อนเนี่ยเราเคยเอาทองคำไปผูกกับดอลลาร์นึกออกไหมแต่พอหลังจากที่เราไม่ได้เอาทองคำผูกกับดอลลาร์แล้วแต่ว่าทองคำยังได้รับความน่าเชื่อถืออยู่ระดับหนึ่งคราวนี้คำว่าเงินเสื่อมค่าเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยมันก็คือเงินเสื่อมค่าเงินด้อยค่านะครับก็คือคราวนี้พอเอิญว่าสหรัฐเนี่ยเงินดอลลาร์ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสกุลกลางของโลกแล้วก็มียุโรปด้วยถูกไหมก็ก็เป็นสกุลที่ได้รับความนิยมยูโรเงี้ยนะได้รับความนิยมนะครับอ่าอยู่พอสมควรและปัจจุบันเนี่ยนะครับพอดอลลาร์เนี่ยเขามีปัญหาสังเกตว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยสหรัฐเนี่ยไม่ไม่ได้อยากจะอ้างไม่ได้อยากจะอ้างอิงทองคำหรอกไม่ได้อยากจะสนับสนุนทองคำหรอกเพราะว่าถ้าเกิดว่าทองคำได้รับการยอมรับเนี่ยก็หมายความว่าดอลลาร์เขาจะด้อยค่าลงตัวเองก็เสียประโยชน์นึกออกไหมเพราะงั้นก็ไม่ยอมหรอก อ่า คราวนี้ มันเนื่องจากว่าในอดีตมันผูกมาแบบนั้นแล้วทุกประเทศทั่วโลกก็สำรองทองคำหมดเลย อ่าแล้วแต่มากน้อย คราวนี้มันดันเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือโดยธรรมชาติสมมตินะถ้าไม่เกิดเหตุการณ์จีนรัสเซียซาอุดิอาระเบียเนี่ยสนับสนุนขั้วอำนาจ ทางการเงินอ่า ทางการเงินแล้วกันนะ อ่าทางการเงินสกุลใหม่อ่าขออนุญาตลบแก้ไขเลย <laughs> ทางการเงินสกุลใหม่เนี่ย เหตุการณ์มันก็จะไม่เกิดขึ้นเร็วอย่างเงี้ยหรอกจริงๆมันเกิดอยู่แล้วล่ะช้าเร็วเพราะเรารู้ว่าจีนจีนเขาก็ตั้งใจจะขึ้นมาเป็นขั้วอำนาจใหม่อยู่แล้วแล้วแล้วโดยด้วยฐานะทางเศรษฐกิจเขาก็เป็นเบอร์สองของโลกแล้วอ่าว่างั้นเถอะใครก็คาดการณ์ว่าสองพันสามสิบเขาจะแซงสหรัฐอะไรเงี้ยตั้งใจเป็นขั้วอำนาจใหม่แล้วแต่ อำนาจทางการเงินอาวุธชื่อเสียงต่างๆเนี่ยแล้วรวมถึงบริษัทพวกเทคโนโลยีเนี่ยก็ยังอยู่ฝั่งสหรัฐเรียกง่ายว่าโค่นไม่ง่ายหรอกครับอ่านึกออกไหมแต่ว่าโอเคเครดิตมันจะลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าอ้าวแล้ว แล้วงี้นะ จีนรัสเซียอินเดียซาอุเนี่ยควรทำอย่างไรดีให้ประเทศอื่นๆยอมรับสกุลเงินใหม่แทนดอลลาร์นอกจากตัวเลขเศรษฐกิจถ้าต้องบอกเฉพาะตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ย คนก็จะเชื่อถือสหรัฐกับยุโรปเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าเศรษฐกิจเขาเขาไม่โตหนี้เยอะนึกออกไหมแย่ลงเรื่อยๆอยู่แล้วทุกคนก็ และที่สำคัญก็คือว่าพอใครลงทุนก็จะรู้ว่าเฉพาะจีนกับอินเดียเนี่ยประชากรเนี่ยก็ประชากรก็คือ demand นึกออกไหมกำลังบริโภคเนี่ยกำลัง มันเยอะอ่ะ รวมกันเนี่ยประเทศละพันสี่พันสามเนี่ยรวมกันก็สองพันแปดก็ครึ่งโลกแล้วอ่ะ เห็นไหมแค่สองประเทศนี้รวมกันอ่ะ เออเพราะงั้นไม่ ไม่แปลกหรอกอ่ะคราวนี้ถามว่าต้องทำยังไงล่ะสิ่งที่ทุกคนจะวิ่งกลับไปอ้างอิงก็คือว่าเฮ้ยพอฉันจะแยกตัวมาแล้วตัวเลขฉันดีแล้วอ่ะสมมติฉันจะเอาหยวนนะอ่า เขาก็ต้องทำไงครับเขาก็ต้องสำรองทองคำ ก็ต้องวิ่งกลับไปก่อนเฮ้ยฉันมีทองคำนะ back อง backup นะเชื่อถือนะอะไรเงี้ย แต่โดยโดยความเป็นจริงเขาถ้าถามว่า เอ่อ จีนเองอยากจะใช้ทองคำ backup ไหมก็คงก็คงไม่ อ่าก็คงไม่คืออย่างนี้เราต้องบอกก่อนนะ จริงๆแล้วมันเป็นความ มันเป็นความเรียกไงมันเป็นการว่าใครจะรักษาอำนาจก็ขึ้นอยู่กับว่า ตัวเองออกกฎที่ตัวเองได้ได้ประโยชน์อ่ะ คือคือสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราดูหนังเนี่ยเราก็จะเห็นว่าโอ้สหรัฐเนี่ยเวลาเขาเรียกว่าไปไปขุดทองอ่ะก็คือพอไปประเทศเขามันมีทองเยอะมันมีเหมืองทองมันมีนู่นนี่นั่นอ่ะมันมีทรัพยากรทองคำเยอะ ใครไปแล้วก็รู้สึกว่าเออเออก็เลยเอาทองคำแล้วก็เอาทองคำ backup แต่เดี๋ยวความเป็นจริงพอขุดไปนานๆอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้มีเยอะ แต่ว่าประเทศที่เขาไม่มีเหมืองทองคำของตัวเองก็เสียเปรียบนึกออกไหม ก็ต้องซื้อทองคำอย่างอย่างไทยเราก็ต้องซื้อทองคำ อ่าอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้วิธีการเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อย นะครับโลกเราแต่ว่ามันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้แหละ ว่าอาจจะต้องทำถ้าเราสังเกตจริงจีนเนี่ยพยายามจะทำหยวนดิจิตอลนะ ซี บี ดี ซี นะเป็นเป็นเจ้าแรกออกมาแล้วก็ใช้ทั่วโลกให้ได้ ซึ่ง ซี บี ดี ซี เนี่ยมันจะแก้ปัญหาคือเรียกง่ายว่าถ้าในมุมของ ของคนที่เรียนการตลาดอ่ะมันก็คือ user friendly อ่ะคือสมมุติว่าเวลาเราคิดจริงๆว่าเวลาเราใช้ดอลลาร์เนี่ย แล้วเราก็ต้องสมมติเวลาเราโอนเงินข้ามประเทศเนี่ยหมายความว่าเราต้องเอาเงินไปแลกจริงๆแล้วก็โอนไปเก็บไว้ที่นู่นจริงๆอ่ะ แต่ แต่เอาจริงๆเลยคนจะมานั่งขนเงินกันมานั่งเอารถตู้ขนเงินไปมามันยุ่งยากใช่ปะก็จดเป็นเครดิตไว้อ่าแล้วก็หักนู่นหักนี่ คราวนี้ไอ้ตรงนี้มันก็ไม่มั่นใจหรอกแต่เดี๋ยวพอมันเป็นดิจิตอลอ่ะมันมีเทคโนโลยีบล็อกเชนมามันก็ไม่ต้องไงมันก็แก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ไอ้ ซี บี ดี ซี มันก็เอาเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยมาใช้แล้วก็แก้ pain point พวกนี้เพราะงั้นไอ้สกุลกลางไอ้สกุลเงินแต่ละประเทศโดยสุดท้ายในความเชื่อส่วนตัวผมเนี่ยมันก็เป็น ซี บี ดี ซี หมดมันก็ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนหมดแหละ โลกเราก็จะเป็นเงินดิจิตอลแหละไอ้เงินไอ้เงินกระดาษมันจะหายไปเรื่อยๆน้อยไปเรื่อยๆนะมันก็เหมือนสวีเดนเหมือนอะไรอย่างเงี้ยจะสุดท้ายแล้วก็ ไม่ได้ใช้หรอกก็ใช้น้อยมากอะนึกออกป่ะแต่จริงๆก็จะเป็นเงินดิจิตอลหมดเดี๋ยวโลกเราอะเอาไม่รู้แหละว่ากี่ปีอะแต่สุดท้ายต้องไปทางนั้นแหละ คราวนี้แต่ว่าถามว่ามันจำเป็นต้องมีทองคำ backup ไหมมันก็คงต้องมีบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงที่คือผมเรียกว่ามันเป็นการเปลี่ยนถ่ายถามว่าเออคุณเมธครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี demand ทองคำเกิดขึ้นแล้วถ้าเกิดว่า เราใช้ดอลลาร์ลดลงเนี่ย แล้วเราทำยังไงดีอ่ะเกิดเกิดอะไรขึ้นเราเราทำยังไงดีผมผมให้อย่างนี้ก่อน คือหนึ่งเลยเนี่ยมีโอกาสนะก็คือแต่ละประเทศเนี่ยสำรองทองคำแล้วก็ถ้าเราดูเนี่ยเขาก็ หลายประเทศก็สำรองทองคำเยอะขึ้นประเทศไทยตอนที่ปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่ผมบอกพวกเราว่าถ้าเราดูข้อมูลธนาคารกลางโลกอ่ะเราจะเห็นว่าเขาสะสมทองคำสูงสุดในรอบห้าสิบปีนึกออกไหมที่บอกในปีที่แล้ว รวมไปถึงบอกอีกว่าปีนี้นะครับพวกสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยรวมตัวกันบอกว่าให้ทองคำเป็นสินทรัพย์ tier หนึ่งคือมีคุณสมบัติเทียบเท่าเงินสด คือทุกคนเนี่ย คือผมจะบอกว่าไอ้เรื่องพวกนี้มัน มันถูกคาดการไว้อยู่แล้วดีกว่าว่าจะต้องเกิดไม่ช้าก็เร็วมันก็เลยมีการปรับเปลี่ยนระบบโลกบางอย่างให้รองรับ โลกก็เทมาทางนี้แหละเพราะว่า ทองคำมันยังมีอยู่ตรงนี้และกฎที่ออกมามันก็จะมีคนได้ประโยชน์หมายความว่าใครถืออยู่เยอะก็ได้ประโยชน์ประเทศไหนมีเหมืองทองคำเยอะก็ได้ประโยชน์ก็อยากจะออกตรงนั้นแต่ผมให้ดูอย่าง อย่างเช่นไตรมาสสี่ที่ผ่านมาเนี่ยอินเดียซื้อเพิ่มสิบตันเห็นไหมคาซัคสถานรัสเซียเพิ่มขึ้นอีกสามตันไอร์แลนด์ฟิลิปปินส์อ่าเห็นไหมซื้อเพิ่มขึ้นอีกขายออกก็มีอ่านะอาร์เจนตินาโน่นนี่นั่นอ่ะกาตาร์โปแลนด์ขายทองคำออกก็มี แต่โดยสุดท้ายเนี่ยเวลาเราดูทุกๆสิ้นไตรมาสเราก็จะเห็นว่ามีแต่การสะสมทองคำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วแต่มันก็ หมุนเวียนเปลี่ยนไปคราวนี้ปกติเนี่ย พอเรารู้อยู่แล้วว่าเออเฮ้ยมันมีโอกาสนะเดี๋ยวขั้วอำนาจใหม่จะเกิดขึ้นแสดงว่าคนอาจจะวิ่งไปสะสมทองคำนะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องหาจังหวะซื้อทองคำเพิ่มแหละแต่ในขณะเดียวกันคุณเมธมันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบว่าเร็วนักหมายความว่าอยู่ดีทองคำมันจะไปพีคเร็วเพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกประเทศนอกจากสำรองทองคำแล้วนะทุกประเทศก็ต้องสำรองดอลลาร์ด้วยอาจจะผ่านรูปแบบของตราสารหนี้พันธบัตรของของสหรัฐนี่แหละเพราะว่าสำรองก็ต้องการดอกเบี้ยนึกออกมา แต่ตอนนี้สหรัฐเนี่ยเขาไม่ให้ดอกเบี้ยมานานสิบปีแล้ว <laughs> ให้ให้ดอกเบี้ยต่ำมานานแล้วล่ะก็อยากได้ดอกเบี้ยบ้างคราวนี้เรามาดูเฮ้ยแต่ปรากฏว่าจีนเนี่ยโอ้โหสำรองดอลลาร์เนี่ยเยอะสุดในโลกเลยนะเห็นไหม สามล้านล้านอ่ะเห็นไหมสามจุดสาม สามจุดสามล้านล้านอ่าเห็นไหม ดอลลาร์ญี่ปุ่น หนึ่งจุดสี่ ล้านสวิตเซอร์แลนด์น่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคราวนี้สมมุติว่าถ้าเกิดว่าดอลลาร์เสื่อมค่านะเขาว่า พวกนี้เขาขาดทุนหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีไม่มีทางที่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะรวดเร็วและรุนแรงและฉุบฉับจบเลยเป็นไปไม่ได้นึกออกไหมการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้หมายความว่าเฮ้ยพอเราเห็นขั้วอำนาจแล้วขั้วอำนาจนี้มันเกิดไปได้ว่ะ มันก็หมายความว่าทุกประเทศก็ต้องทยอยขาย พันธบัตรดอลลาร์ตัวเองทิ้งนึกออกปะแล้วก็ไปสำรองนอกจากสำรองทองคำแล้วใช่ไหมก็ต้องดูอาจจะไปสำรองจีนเพิ่มขึ้นอ่าอย่างเงี้ยก็ต้องไปจัดการ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้เวลา ซึ่งธนาคารซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนเยอะนะ แต่แต่เราเราเราต้องเข้าใจก่อนเราต้องอย่าเพิ่งไปกังวลมากเพราะว่า จริงๆแล้ว ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ในการ hedging เพราะประเทศเราเป็นประเทศส่งออกไงรายได้ส่งออกมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ บางครั้งเราขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยนแต่บางครั้งเรากำไรมันก็คือการ hedging อ่ะมันก็เหมือนกับทำไมเราต้องถึงต้องซื้อทองคำกับดอลลาร์ไง เพราะว่าเวลาดอลลาร์เสื่อมค่าทองคำมันเพิ่มมูลค่ามันก็ hedging แต่ว่าสัดส่วนการ hedging เนี่ย มัน make sense ไหมมันเหมาะสมไหม แสดงว่าสัดส่วนเนี่ยจะถูกเปลี่ยนแน่นอน ใช่ไหมเนี่ยแสดงว่าสัดส่วนเนี่ยจะถูกเปลี่ยนแน่นอนหมายความว่าอะไร หมายความว่าพอเราไปดูสัดส่วนเนี่ย ไอ้ทองคำเนี่ยสำรองคิดเป็นกี่คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของที่สำรองนึกออกไหม อ่าอย่างจริงๆจีนเนี่ยถ้าคิดสำรองเนี่ยก็ยังน้อยนะ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เองยังน้อย อ่าทุกประเทศเนี่ยจะต้องปรับสัดส่วนอ่าประเทศไหนที่มีทองคำอยู่น้อยก็ต้องปรับสัดส่วนเพิ่มขึ้น อ่าแล้วเดี๋ยวพอ ไม่ใช้ดอลลาร์ซื้อขายใช้เงินสกุลอื่นซื้อขายก็ต้องสำรองเงินสกุลนั้นเพิ่มขึ้นก็ต้องลด บางสกุลลงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนถ่าย นะครับ อ่าพร้อมกับเงินเฟ้อที่จะเร่งอัตราขึ้นเรื่อยๆ <laughs> คราวนี้ทุกคนก็ผมเข้าใจว่าอย่างที่บอกมีบางคนเชียร์เชียร์สหรัฐว่าเอ้ยขอให้แบงก์จะเป็นกงเต็กเลยแบงก์มูลค่าเป็นศูนย์อย่างที่ผมบอกนะโอกาสน้อยมากนะครับโอกาสน้อยมาก คือคือเป็นศูนย์เนี่ยเป็นไปเป็นไปได้ยากจริงๆนะครับแต่คิดว่าด้อยมูลค่าลงนี่เป็นไปได้ผมผมคิดว่ามันเหมือนกับ เงินปอนด์เงินยุโรปมันก็ยังอยู่จนถึงปัจจุบันนึกออกไหมแต่ว่าเขาไม่ตายหรอกแต่ว่าคนก็นิยมน้อยลงมูลค่าก็ลดลง อ่าเดี๋ยวเงินดอลลาร์ก็เหมือนกันครับ แต่ความยากก็คือว่าโลกมันอาจจะเป็นขั้วอำนาจมันอาจจะเพิ่มขึ้นขั้วอำนาจทางสกุลเงินเนี่ยมันอาจจะเพิ่มขึ้น แล้วมันก็จะเป็นช่วงที่ มีผลต่อการออกกฎเกณฑ์ต่างๆเพราะโดยธรรมชาติทุกคนจะออกกฎเกณฑ์ที่ตัวเองได้ได้ประโยชน์เพื่อปกป้องผลประโยชน์ตนเอง พอพอถึงวันนี้มันมีขั้วอำนาจใหม่มันก็จะออกกฎระเบียบอะไรบางอย่างซึ่ง คราวนี้ไอเราประเทศเราคนกลางจริงๆแล้วเนี่ย ก็ต้องปรับตัวเนาะเออประเทศเราคนกลางจริงก็ก็ต้องปรับตัวก็ต้องลุ้นกันหน่อยนะครับอ่ะ คราวนี้ถ้าเรามาพูดถึง ทิศทางอัปเดตสักนิดนึง ถ้าเราอัปเดตราคาทองคำอ่า ต้องบอกว่าสถานการณ์ทองคำนะครับ ถ้ากับ ทองคำเนี่ยก็ต้องบอกว่า อ่าถ้าเงินบาทไทยนะมันเป็นจังหวะที่ ก้ำกึ่งอ่ะ ตอนเนี้ย ก้ำกึ่งคือมีโอกาสจะต้องซื้อคืนแถวๆเนี้ยแหละผมผมก็มองว่า สามหมื่นอ่ะ โอกาสที่จะต่ำกว่า สามหมื่น อาจจะน้อยนะแต่ถ้าต่ำกว่า สามหมื่น ได้ก็ยิ่งดีเลยอาจจะต้องซื้อเพิ่ม <laughs> เยอะหน่อย นะครับแต่ถ้าตอนนี้ขายไปแล้วก็ต้องจังหวะก็เล็งซื้อคืนนะครับอ่าแถวๆเนี้ยถือว่าเป็นจังหวะดีแล้วกันนะครับส่วนสถานการณ์ คุณเมฆครับแล้วถ้าเกิดขั้วอำนาจขึ้นเนี่ยการลงทุนทั่วโลกจะเป็นยังไง ถ้าเราดูบอนด์ก่อนนะในในตลาดบอนด์ตอนนี้มันกลับด้านเพราะว่า กลายเป็นว่าบอนด์สหรัฐตอนนี้ ผลตอบแทนดีมากเพราะว่าดีจากอัตราแลกเปลี่ยนอย่างที่บอกเพราะว่า ตอนนี้ถ้าเรามาดูสกุลเงินเราจะเห็นว่าดอลลาร์เนี่ยมันแข็งค่าขึ้นนะครับดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้น แล้วก็ตัวของ ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นยูโรแข็งค่าขึ้นแต่ว่าพันธบัตรสหรัฐเนี่ยถูกขายเรื่อยๆอันนี้คืออย่างที่บอกนะ ว่ามันถูกพันธบัตรสิบปีถูกขายแล้วจริงไงตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยทรงมันมาอยู่แล้วแล้วก็ถูกขายสูงสุดเลยเห็นไหม <laughs> ปี๊ดเลยดอกเบี้ยพุ่งปี๊ดเลย แล้วก็เงินรัสเซียเนี่ยก็เริ่มทรงตัวแล้วก็คือตอนแรกอ่อนค่ามากแล้วก็กลับมาแข็งค่าเทียบกับดอลลาร์นะครับก็ต้องติดตามกันยาวๆนะครับแต่โดยแนวโน้มอย่างที่บอกผมคิดว่าโดยความคิดเห็นส่วนตัวนะผมคิดว่าราคาทองคำอ่ะยังน่าจะควรจะมีไว้เพื่อป้องกันความเสี่ยงค่าเงินนะครับแล้วก็ ฝากสำหรับใครที่สนใจนะครับจะต้องการซื้อทองคำเพื่อป้องกันความเสี่ยงอย่างที่บอกสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของพอร์ตก็ได้นะครับป้องกันเงินเฟ้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับป้องกันดอลลาร์เสื่อมค่าเนี่ยมีไว้นะครับแล้วก็ทยอยซื้อทีละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาททองคำก็ได้นะครับแล้วก็ราคาซื้อขายได้ดีกว่าสมาคมทองคำเพราะว่าราคาสมาคมทองคำเนี่ยราคาเขาจะต่างกันประมาณหนึ่งร้อยบาทราคาซื้อราคาขายแต่ระบบเราราคาซื้อขายต่างกันแค่สิบเก้าบาทแล้วก็ไม่จำเป็นต้องแบ่งซื้อแบ่งขายได้นึกออกไหม เออนะครับก็อยากให้ใครสนใจนะครับก็ลองคลิกลิงก์ที่ด้านล่างคลิปนี่แหละนะครับหรือว่าจะ search คำว่า efingo ลองสมัครดูก็ได้นะครับจังหวะนี้น่าจะเป็นจังหวะดีเพราะว่าโลกเราเนี่ยกำลังเปลี่ยนถ่ายและราคาทองคำย่อด้วยพอดีนะครับ โอเคครับถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็ถามเข้ามาได้นะครับถ้าตอบได้จะตอบให้เนาะแล้วเดี๋ยวไงเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ